สังคมเราแตกแยก ตอนนี้มันพัฒนาไปอีกจุดหนึ่งเลย มีประเทศไหนบ้างไหมที่สภา แตกกันขนาดนี้ ไม่คุยกัน มีประเทศไหนบ้างที่ ตุลาการขัดแย้งกัน มีประเทศไหนบ้างที่ นิติบัญญัติเริ่มขัดแย้งกับสภา ถ้าสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าไม่มีความพยายามในการแก้ไข เราไม่ต้องพูดถึงว่าจะไปข้างหน้าได้ยังไง เอาแค่ว่าประคับประคองไม่ให้ย่ำแย่ได้ยังไงนั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องคิดกัน ไม่มีทางที่เดินข้างหน้าได้ถ้าตรงนี้ ไม่สม การเมืองที่มีปัญหาเนี่ยมันฉุดรั้งให้พลังทั้งมวลนี้ไปอยู่ที่เรื่องของความขัดแย้ง การที่มีความขัดแย้งสูง มันทำให้เวลาการตั้งบุคลากร ต้องว่าใครจะเป็นฐานให้ใคร แทนที่ว่าใครมีความสามารถทำอะไร มันจะฉุดให้ประเทศนั้นมีสมรรถนะที่ค่อยๆลดลง เทียบกับประเทศอื่น ผมอยากจะให้มองไปที่เกาหลีใต้ครับ วันนี้ จี ยี่สิบ เขาก็อยู่ ยู เอ็น เขาก็อยู่ ผมอยากให้ดูอินโดนีเซีย ประเทศที่อยู่ข้างหลังเลย วันนี้เขายิ่งใหญ่มากใน จี ยี่สิบ สิ่งเขาดังมาเขาเล่นการเมืองระดับโลก การเมืองที่มีความหมายขึ้นมา อยากให้ดูมาเลเซียประเทศเล็กๆวันนี้ จี ดี พี per capita สูงกว่าเรามากเขาอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของความสามารถแข่งขัน เขากำลังมุ่งเข้าไปสู่การเป็นประเทศที่ high income ประเทศเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่ เดินตามหลังไทยทั้งสิ้น เมื่อประมาณ สามสิบสี่ ปีแล้ว ไหนๆก็ดูแล้วก็ดู เวียดนามดูพม่า ดูสิ่งที่องซานซูจีเขากำลังทำอยู่ เขาปราศัยหนึ่งบท เขายิงได้สามเป้า หนึ่งชี้แจงโลกให้รู้สถานะที่แท้จริงของพม่า สองบอกว่าถ้าคุณจะมาลงทุน ขอให้มาช่วยพม่าเพราะขณะนี้พม่านั้น เริ่ม pro democracy แล้วถ้าจะมาลงทุนลงทุนสิ่งที่มีประโยชน์กับพม่า ไม่ใช่ประโยชน์ของคุณ นี่คือสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับประเทศของเขา มีบางคนบอกผมบอกว่าประเทศไทยเนี่ยปัญหาตอนนี้เนี่ย เป็นปัญหาที่ไม่ใช่เศรษฐกิจ มันเป็นปัญหาเรื่องที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lack of conscience มันพร่องไปนิดนึง conscience แปลว่า สำนึก สำนึกว่าอะไรเป็นเรื่องของส่วนตัวอะไรเป็นเรื่องของประเทศ สำนึกว่าอะไรผิด อะไรถูก ทำโพลออกมาเด็กเราบอกว่ารับได้ทุจริต ขอให้ผมได้ประโยชน์ Straits Times ที่สิงคโปร์ทำโพลเมื่อวานเดือนมีนาและเมษาผมอ่านจากหนังสือพิมพ์ครับ ว่า value อะไรที่คนสิงคโปร์ถือว่าสำคัญที่สุดในอนาคตของเขา ความซื่อสัตย์สุจริต ถ้ามันเริ่มต้นผิดกันอย่างนี้เนี่ยอนาคต จะย่ำแย่ ฉะนั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเราเห็นเราแก้ไขได้ ทำยังไง ที่เราจะพัฒนา จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ในขณะนี้เนี่ยถ้าดูสภาพการแล้วเนี่ย เรามองไปที่ฟิลิปปินส์ ขณะนี้ไม่มีใครพูดถึงฟิลิปปินส์ ถูกจัดอยู่ในที่เจ็ดสิบห้า ตกขอบโลกไปเลยไม่มีใครสนใจเลย สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วฟิลิปปินส์คือ number one ในเอเชีย เมืองไทยต้องส่งนักศึกษาไปเรียนที่เขา วันนี้ไม่มีใครพูดถึง เราจะรู้ตัวหรือไม่ ว่าเรากำลังอยู่ใน track ที่เขากำลังเดินอยู่เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว มันเป็น wrong track นะ track ที่ผิด ฉะนั้นบางทีเราต้องตื่นขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็รีบยูเทิร์นซะ เราจะได้มีโอกาสมองเห็นอนาคตว่าอืมอนาคตใช้ได้ในเมืองไทยทุกอย่างพร้อม ต่อให้ เอ อี ซี เถอะเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลย เราก็มีโอกาสมาบรรยายเหลียวหน้านะเหลียวหลังแลหน้าเศรษฐกิจประเทศไทย ถ้าเราไม่แก้ไข อนาคตข้างหน้ามันจะต้องบอกว่า เหลียวหน้าเหลียวหลังไม่รู้จะไปไหน หมดเวลาแล้วครับขอบคุณมากครับ